สวัสดีค่ะ มาสระผมนะคะทุกคนนี่ให้ดูช่างช่างเราสวยไหมคะ
สวยไปหมด เหลือแต่ไม่สวย
สวย สวยค่ะ ของเราก็ สวยโดยแอป มาทำผม เดี๋ยวจะไปหาคุณหมอเลี้ยว ต้องเป็นฝ่ายนัดหมอเอง หมอไม่นัดเรานัดเองแล้วกันนะ สบายแฮเลยค่ะทุกคน คันหัวมากค่ะ หลังจากทำสีก็ ไม่ได้มาสระเลยห้าวัน <laughs> อยู่ได้ไงเนี่ย ปากแดงๆ โอเคนะคะ ส่งกันบ้านก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ